สบายดีเด้อทุกคนที่เข้ามาเบิ่งไลฟ์สูงเจอสบายดีสุขสุขทุกคนน้องมูนิกามาทำกันโหเฮ็ดหวกพี่น้องล่ะนีเบิ่งกมาเฮ็ดหวกเจ้าของได้มาสแปกเอามาส่งหมู่บ้านนี่ไปถ่ายคลิปน,อน,น้องบุหรีเฮ็ดพ่อเดินออกไปน้องพอระเจ้าเขาก็เลย่บูมานวันนี้พระเจะไปเองเขาแล้วว่าได้เจ้าของก็เลยว่าเออคันได้แล้วก็มาส่งแน่ก็ามาส่งหายเส้นหาพี่นอ้องแบบนี้ บ่หอดโลก็ได้กินพี่น้องเลยได้เห็ดยังอยู่สบายดีเด้อพี่น้องสุขสุขคนฟังไทยฟังลาฟังตะเวนตกฟังตะเวนออกสบายดีวิดเด้อเมนี้ก็มากู่เทศพี่น้องจักทางบ้านพี่น้องได้กินลือย่างเห็ดปวกนี่นะส่วนทางบ้านเข่ากันแกกำลังเหลื่อมได้กินส้ำบ้นแล้ว สามาวันเราได้กินเห็ดปวกนี่ดอกบักใหญ่โอ้คือสีผักเอาไปปีงตำเจวอ่า,าสบายดีเดอ้อน้าเาอึ้อสบายดีเดอ้อทุกคนกะห่งเห็นหูงพี่น้องแกงวานแสบคับแม่นแมนฝากกิน,นบ้่งในเดอ้อดยโดย้โดย,ดยมากมากสิกินเผื่อเมื่อวานนี่ตม้มสมพี่น้องต้มใส่ใบอันนั้นใบสมพอดี แสบแสบวาดกระดาษโบรายได้ซ้ำนี่แหละแต่ว่าสของกินตอนสวยแล้วเมื่อวานนี่นฮะนพอหิวเข่าไปหาเห็ดมาแล้วหิวเข่าก็เลยกินกับเจลก็เรือกแกงโบรายแต่มือนี่นี่สแปงเอามาส่งไดร์้ายอยู่เอาาไปปีกพี่นอ้องขึ้นจะกินก่อยเห็ดปวกอยากเบิ้งคลิปบอสสิไทยคลิปเบิง้งเมื่อวานนี่บุรีทายคลิปสั่าไปหาเห็ดปกูกมาได้ มือน,นี้สิมาลังสันเมนูให้เบิงเ่งนะเดี๋ยวสิทธายคลิปห้เบิ่งกระไดเด้อเป็นอีกหนึ่งหนึ่งกิจวัตรประจำวันนอาะพี่น้องเนาะเซิงว่าเข้าไปได้อาหารมาแล้วเขากะต้องมาปุ้งนอาะพี่น้องเนาะปุ้งรหลายคนเข้าเจ้ากาเอาไปเห็ดเข่าเปียกกระเสียพี่น้องนี่ ดอกนี่ดอกใหญ่เขาก็ขูดตีนออกนอกี้ดินในตีนออน,นี่เมื่อนี้ยังสินหลังอีกอยู่ตัวน,นี้เขานั่งอยู่หานมันมันบ่มีเบียกเลยเขาก็เลยจําเป็นต้องได้ขูดป้าข,ขัดสิเมื่อขูดอยู่เื่นกับกนนะระเทือนนะเจากน้อยขูดแล้วจึงสิเมื่อซะไปล้างอีกอยู่เพื่อนพี่น้องเลยอืมนี่ทำความสะอาด กระสีลเปิน้อยนึงซ้ำนี่แล้วพอดียัายๆพี่น้องมันมันหลังเท่าหลังสื่อสมมติว่า่าสื่อชนหาหกโลดเจ็ดแโลขี้ขาดหลังพี่น้องมันลายปวดแล้วมันเบิ่งคือบโแล่วจักเถื่ออีกย่างเฮ็ดบวกบเลถือเด้อโลดหนึ่งสองแสนหาสามแสนพี่น้องมือสะแปงไปหามันได้หันยินว่าเ็นไปห้าได้แบบลายๆ่ะกระสีออกไปอีกบอลคนไปเอาหันเขาได้เป็นกระสอบคนมือคนว่าเสอของอยกเีกนิด ไเป็นกระสอบแต่ว่าเมื่อวานสของไปบัไดหพ่อดอกก็เลยโอ้ยถอใจเด้ Yes เอ่อวิดีโอสวัสดีสาวแต่งงานหรือ,อยังน้อยอยู่ไทยดอกบกคอยใหญ่ครับสวัสดีคร่ะวันนี้คุณองค์อาจมาทันด้วย FC อุบลเดอ้อสวัสดีนะคะคุณคุณอะไรหนูไม่เห็นหูคะ่ะ คุณถนอมสีสวัสดีนะคะ f c ุบนค่ะเปลี่ยนให้ปังเลยเลย f c ลุงเรียนสวัสดีค่ะคุณเอสเมซี่คุณไก่คือโบคอนทำสแป้งโบโบเขาเขาโบคอพี่นนอกราะว่าเข้าหายไปเปนมทสงกระจายเงินเข้าหูแล้ว่าการที่มันไปหามันบวงง่ายบดงง่ายเด้ทุกคนเพื่อสิไดใดเฮ็ดปวกมานี่ย่างหล่อปลาแต่สมมติว่าเขาหู้หูมองมันแล้วเข้าไปเอาหันไดอยู่แต่กะ บอคอละทุกมือนี่มันมันไพกัจะเป็นต้องใส่เงินเนาะเหาก็เลยสื่อเอาเห็นมาทรงแซนหาซิปเมื่อวานกับสื่อมาไปถ่ายคลิปแล้วก็นสื่อมาอยู่เมาก็บบอไดเอาของเพิ่นมาฟรีๆได้ทุกคนกับสื่อไดยเพราะว่าเพิ่นกับต้องกินต้องใส่เนาะไปคอกันบ่ได้ดอกเสห้องลีกเม็ดเพิ่นเอามาขายมือนน่ะได้ดแปดโลเออได้ดเจ็ดโลเจ็ดโลกลัวมีแต่ดอกจุ่มๆจังซี่เพิ่นเอามาเหมือนนั้นนะ ดอกจุม่มจุ่มแบบไดหนอนี่มีแต่ดอกบนแมนเท่านี้ผมมีดอกจุม่มพอดีมีแตดอกบานแพรแหวบเบิ้นี่เป็นแต่ดอกบานใหม่ฮะตัวบวเสบตัวเสีบแล้วเพิ่นเอาไปขายผููอื่นเออมันบมมนมนมนน่มีมันมันมาสิส่นเป็นจุ่มมันมันจะมีดอกดอกบานเนี่ยนี่มันสีหยาบๆนอหดนึงแต่ว่าคันดอกจุม่มคันมันสิกรอบเออเมื่อก่อนมีเอฟซีทั้งอ่า แอฟฝาด้อสิบอกว่าแอฟฝาเนาะเคยกระทรวงดาวมาให้ได้4000ดอลลาร์เป็นว่าให้เอาไปสื่ออาหารขอบใจลลายๆด้อยเจ้า่อสิเดี๋ยวขามาเบ่งอยู่นี่รอบอ้ออดีตตะก้องเป็นไงบ้างไม่ได้ติดต่อกันเลยค่ะเขามีครอบครัวแล้วเขาก็ไม่ได้ติดต่อกับเราวันก่อนเราโทรหาเขาอยู่แต่เขาก็คุยเหมือนกับว่าเขาติดธุระเขาไม่อยากจะคุยกับเราไม่เป็นไร แล้วก็ไม่ได้โทรไปอีกเขาบอกว่าถ้าว่างเขาจะโทรหาแล้วก็รอแค่เขาว่าเขาว่างวันไหนเขาก็โทรมาไม่มีปัญหาหรอกค่ะสาห้องก็อยู่ร้านประจำแล้วนี่ FC สาห้องมีใครจำหน่ายกล้องไหมคะ่ะหนูอยากได้กล้องตัวใหม่คะ่ะหนูอยากได้กล้อง Action Camera คะ่ะหนูอยากได้กล้องเพราะว่าหนูขายกล้องออกไปหมดแล้ว หนูขายกล้องไปหมดแล้วคะ่ะหนูเหลือแค่โทรศัพท์ถ้านหนูไปเที่ยวนี่แบตตอริ่ไม่พอแน่อู้ทำไมยุงกินสันจังเลยยุงเยอะมากช่วงนี้มุอว่าีนเขาป่าแห้งยุงหลาไหลยุงกัดจนแบบออกแต่ป่านเจ็บหัวเลยอยากเป็นไขยน่ยุงอยู่เดียวนี้นี่ข้างยาวั้างใหญ่ ไม้ทั้งเห็ดปวกเดี๋ยวเหม่อกับเป็นหลางอีกขี้ข,ขาดทุกคนข,ข,นข,ขนนี้ขาดขี้ขาดน้ำเห็ดขี้ขาดหลางกินหันง,ง่ายๆหนึ่งดอกเพื่อสิอันหารหลางแล้วนี่มันยาแต่ว่าเวลากินหันมุมๆใส่ปากสองขำกระเบิดแล้วคนวยย่อยากเห็นหมีดเดี๋ยวนี้หันขอเสียดจ,จังใดหนูไม่อยากให้เห็นหมีดนะคะทุกคน The road i u m a s a t at v e v o Hey What your language I cannot understand นี่ไปไหนแล้วคุณองอาจไปไหนหมดแล้วคอมเมนต์คุยกันทีค่ะ ไปได้ดูคลิปที่ลงล่าสุดหรือ,อยังได้เบิ้งคลิปที่ลงล่าสุดหรือบ๊อพี่น้องไปเบิ้งให้ในเด้อไปเข่าป่าตักแต่เจ็ดมงเสาร์จนสิบสองโมงด้เห็ดกระตาหนึ่งหมายางสามบาทสองบาทพี่น้องสองบาทสองผู้เหนื่อยเมื่อยไ็เป็นการไปทายั้ำนาอะไปเห็ด ชีพซาลัคดีวิธีชีวิตให้ทุกคนเบิง่งบอกเราในหูแบบคล้องซหองฝากติดตามไปด้วยทุกคนเดอ้อยูยูผู้ฟังที่ดียังบบท่านเบิงค่ะเบิงเด้อเบิงเด้อสุเปอปร์เคสบายดี from USA สบายดีเด้อ Hello girl how are you doing lady ข่อยกําลังทําความสะอาดเฮ็ด I'm cleaning the mushroom เฮ็ดปวกภาษาอังกฤษเว้าแนวใดเด้ FC พี่น้องบ่พี่น้องเฮ็ดปวกภาษาอังกฤษเพิ่นเว้าแนวใดก็น้อยบ่ฮู้เลยได้นี่เฮ็ดแต่ละเฮ็ดมีชื่อบ่หรือว่าเขาเอิ้นแต่มัสลูมคือกัน for me for m e บ่เธอไม่เธอไม่มาสนุมเนาะแม่นบ่น่ะบ่าวอึงเธอไม่เธอเมลบ่บายเด้อวาสนาดยดบ๊ายบายเฮ็ดแบบนี้มีบ่อยู่อเมริกานะบ่าวอึง อยากไปหาเห็ดยูเมกาอยู่เห็นเขาไปหาเห็ดเผนอยูอเมริกาแต่ดอกแบบไงแบบไงยูเมืองลาวมีเห็ดดอกหน่อยอยู่เมืองเมกามีเห็ดดอกใหญ่เห็นเขาจะไปหาเป็นตะมวนอยู่ไหนต่ลเมือกับเบิรงยูคลิปของคนลาวอาศัยอยู่อเมริกาเปิดกระใสวิธีเปิดกระมีวิธีชีวิตแบบคือคนยูเมืองลาวนี่เลยเนาะแบบเข้าเครื่อยูไซเฮากาใสชีวิตแบบนั้น คลิปใดครับตอนแกงหน่อไม,ไม้ไม่ไม่ไม่ค่ะคลิปใหม่ค่ะเพิ่งลงเมื่อเช้านี้เองไปหาเห็ดมาแล้วไปหาเห็ดเมื่อวานนี้ลองค้นหาดูในช่องนะคะโอ้วอยู่ก็ได้กินจนพี่อะไรนี่กินจนโตบักตึงๆแล้ว ตบะผูิงซื่อๆได้นี่คือคือได้แล้วนี่เด้สลัดอี๋ สลาดอิลินุ่นี่ก็ได้แปลว่ายังไม่ได้ดูครับโอเคค่ะฝากดูด้วยนะคะฝากรับชมด้วยนะคะโอ้ยแต่เพชรปวงนี่เขาเพื่อสิได้กินทุกคนเอ้ยต้องมาขูดก้อนนอทำอีดขูดอคีิดินีน่ออกก้อนแล้วแล้วเฮะกเมื่อล่างลลางอะไรจึงได้กกินพี่น้อง หลางกับหลังเทือละดอกละดอกอีกได้เนี่บริันสิหลางผาบเดียวได้มันขี้ดินร้ายมันแย่เมือก่อนกินหอยสายพี่น้องเอ้ยหอยสายมันบนท่ันเดี๋ยวข่ายขี้ดินสายออกมืออื่นมาเจ๊บถ่อมแล้วก,าก็กินคำใดกันแย่คำหนันอยู่หอยสายนี้ควรญั้งไหวหอยสายเสือมากข้าก็ค้งไหวก่อนหน้าฝนยอดขายเป็นไงหน้าฝนยอดขายช่วงนี้ก็ยังเรื่อยๆยังโอเคอยู่ ว่าเริ่มเริ่มประมาณเดือนหน้าเดือนหจะเริ่มออกเที่ยวจะไปทำคอนเทนต์แล้วเริ่มต้นจากการไปเที่ยวนะคะแต่ตอนนี้ยังตามหากล้องอยู่ถ้าเกิดว่า FC ในนี้ใครจำน่ายกล้องใครมีร้านขายกล้องก็ติดต่อได้นะคะหนูพร้อมที่จะอุดหนุนค่ะ แต่ขอราคาที่ยุติธรรมนะคะถ้าราคาสูงหนูก็ไม่ซื้อช่วยนะหนูอยากได้กล้องแอคชั่น DJI DJI Action 5 DJI Action 5 Pro หนูอยากได้ให้มันทันก่อนวันที่1นึ่นะเพราะว่ามีทิปจะออกเดินทางวันที่ที่สที่3มมิถุน,นาจะออกเดินทาง นี่โอ้ยขูดก็ออกไปเบิดเลดยเบิ่งแม่ขูดก็ออกไปเบิดเลยวันไกินบริไอยาก,กโอ้ยยุงตัวเดียวนี่คอยกินขบเล้เอาเลยได้นี่ทุกคนช่วยด้วยค่ะยุงกำลังกัดฉันอืมจะก,กินกันนะเว้ ย่งกับบวด้เห็ดน้ำหุูตัวเดียวนี่ตายแล้ววันนี้วันอะไรทำไมคุณองอาจไปทำงานเอ่ยเวลานี้โอ้ยซลบแล้ว ลมมาใกล้ๆจะเสร็จแล้วค่ะยังเหลืออีกประมาณ20ดอกค่ะนี่ขูดแล้วกล้องราคาเท่าไหร่ครับกล้อง DJI เราเห็นในหน้าเว็บราคา14,15 0 15 1 5 0 0บาบาทถ้าขายต่อที่ประเทศลาว16,900บาท16,900ราคามันเกินกันประมาณ2 0 0 0เราเลยอยากจะหาที่ประเทศไทย เพราะว่าตอนนี้เรามีแค่โทรศัพท์ถ้าเราไปเที่ยวแบตเตอรี่ไม่พอแน่นอนเพราะว่าตัดต่อก็โทรศัพท์อัพคลิปก็โทรศัพท์ไลฟ์สดก็โทรศัพท์มันมันเป็นไปไม่ได้เราก็เลยอยากจะซื้อกล้องใหม่ตัวหนึง่งไอโกโปรเราก็ขายไปแล้วซื้อมา13ล้านขายไปแค่3ล้านแต่ว่ามันเป็นกล้องที่รุ่นเก่าแล้วไงนั่นแหละก็เลยเว่าอยากซื้อกล้องใหม่ เพราะว่ามันต้องมีการอัปเดตอัปเกรดมันบรลแลคุณภาพของคลิปอย่าให้มันมีคุณภาพคอนเทนต์บไมีคุณภาพพ็ออกล่องมีคุณภาพก่อนกระด่ไปจิไปเที่ยวเ,เรื่อนทุกนีนะสวัสดีคััเอฟซีข้ามาซื้อฝั่งนี้ได้ไหมถ้าข้าไปซื้อค่ารถไปกลับมันก็สองพแล้วถ้าเกิดว่ามีใครขาย แล้วก็สั่งให้เขาฝากมาเลยมันก็โอเคกว่านี่มือก้อนหั่นสะแปกเอาหลุดนี่แหละมามาส่งให้เขาเจาโลกสองเซนหาหั่นมีเต่ดอกแบบนี้มดเลยนี่มันแสบมันกรอบขันแบบนี้ขันแบบนี้มันสีหยาบเท็จปวกจะเบิ่งแม่นมีสองแบบขันหัวน้อยๆจะสีนี่มันจะกรอบการมันกรอบแต่ตัวนี้นีการมันหยาพอไปปีกขันวานตัวนี้เราไปตหวานแสบนี่ตัวนี้นี่แต่ว่าตัวนี้นี่บบปันไดมันหัก หวานอยู่แต่มันหยาบเข้าปปีงได้เล็ดก่อยแสบตัวนี้นี่ต้มต้มแกงน้ำไมกรอบดีหนุนนี้นะ ไปได้ป้าทุกขุดออกไปเครื่องเฮ็ดแล้วจากเฮ็ดแปดขีดเลืองเฮ็ดหาขีดแท้เนาะเฮ็ดแปดขีดนี่เลืองหาขีดอีลีแล้วข <_ d ata> ุดไปขุดมาหายเมื่อนี่ตัวนี้อุ้ยของแสบตัวนี้ละของแสบมันมีเฮ็ดลายแบบลายบอลเลย บักอันนั่นเฮ็ดอยู่เบื้องฝากเซ่หันยาบแต่ว่าเฮ็ดแถวแถวเกินมันมีเฮ,ฮ็ดเฮ็ดโน่นเฮ็ดดอนเออหันตัวเฮ็ดอยู่โน,น่นหันแซ่บถ้าเฮ็ดหลุนนี๋นะมีโอกาสเสี่ยงที่จะมีปวกหลายมันมีปวกในตัวไหมคะก็มันสิกรอบค่ะได้ทิ่มรลายเติบได้คันว่าเฮ็ดหลุดน,นีเบิดเลย ขุดแบบข้นขีทีขูดเอาตะขี้ดินออกก็มาเที่ยวด้วยเลยตามตามอะไรตามรอยสาวตุยสาวตุยส่วนไปอินเดีย แต่เราไม่รู้ว่าเราจะไปหรือเปล่าเพราะว่ามันน่าจะหมดงบประมาณเยอะแล้วเราก็ยังไม่มีกล้องสาตุ้ยส่วนไปอินเดียกับไปอ่าสีลังกาแต่ว่าตอนที่สาตุ้ยอยู่สีลังกาเราอยู่ที่เวียดนามก็เลยถ้าจะไปด้วยกันก็ต้องไปเจอกันที่อินเดียเราจะไปเที่ยวแถวแถวอ่าแม่น้ำคงคา ที่เขาอาบน้ำอะ่ะยังไม่รู้ดูก่อนดูงบประมาณปีนี้ก่อนเพราะว่าปีนี้ก็เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ What this are you making with the mushroom um, อ่าข้อัไปปิ่ขคอยว่าขอยสิีอัไปปิ้งแล้วขอยสิ่เฮ็ดเจลสมจมกินเห็ดปวกนี่เป็นเมนูที่แซบ่บ ผู้ใดเคยกินนี่สิหัวมันแซ่บจะเคยกินบ่เห็ดปวกถ้าบ่เคยกินมากินน้ำข่อยเด้อข่อยเสียดเนี่ยแสบแสบเคยกินอันนี้เห็ดปวกขี้ดินใายพี่น้องมันขูดง่ายอยู่บางบอนมันสิเป็นเห็ดปวกอ่าขี้ดินดงป้าแต่ขี้ดินนี่ก็น,น่าเคืองโลแล้วแต่ตัวนี้มันโบ,บปันใด้ได้อยู่ ก็มีปวกลายอยู่้เม่อว่านไปพุดเบื้องแล้วเห็ดปวกนะมันอยู่ในพุ่นปวกนะพี่น,อนอ้นองนะเห็ดอันนี้มันอยู่ในพุ่นปวกล้วคันว่ามันมีมนันเกิดเป็น move. มูม่อว่านไปเห็นเห็น,เห,นเห็นในพุ่นเดียวหันแต่ว่ามันแก่แล้วก็เลยเมื่อกี้ดูคลิปไปหาเห็ดพึ่งเบขอบคุณมากนะคะคุณบุญให้รบกวนทุกคนช่วยดูคลิปแล้วกดไลค์กดแชร์ช่วยนะด้วยนะคะแล้ว